สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่แบบฝึกหัดที่ 1.2 ตอนที่ 3 นะคะ เราพูดกันไปข้อ 1 2 3 เนี่ยใน 2 คลิปแรกเนาะ แล้วก็ตอนที่ 3 ของคุณครูเนี่ยก็จะเป็นข้อ 4 5 6 นะคะ แล้วก็จะไปจบที่ตอนสุดท้ายคือคลิปที่ 4 นะคะ คือข้อ 7 8 แล้วก็ 9 เนาะ แล้วเราก็จะไปเจอกันในการสอบเก็บคะแนนของเย็นวันอาทิตย์นี้นะ เด็กๆเราผ่านกันมา 3 ข้อ คุณครูทวนก่อน หรมกับครนเนี่ย เวลาที่นักเรียนอ่านโจทย์แล้วในโจทย์ปัญหาเนี่ย ส่วนใหญ่หรมก็จะเป็นอะไรคะ จับกลุ่มให้ได้จำนวนในกลุ่มเยอะที่สุด ใช่ไหม กับถ้าเป็นครนเนี่ยก็จะเป็นที่น้อยที่สุดหรือขั้นเริ่มต้นใช่ป่ะ จะเป็นอะไรนะคะ หลังจากหมด 9 ข้อไปเนี่ย นักเรียนจะต้องแยกได้ อย่างน้อยๆโจทย์เนี่ย นักเรียนจะต้องแยกได้ว่าโจทย์ข้อนี้เป็นหรมหรือว่าเป็นครนนะคะ อ่ะ กลับเข้ามาที่ข้อที่ 4 ของเรานะ ข้อที่ 4 ลุงใจมีที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 28 เมตร ยาว 40 เมตรนะคะ นักเรียนต้องคิดภาพก่อน ไอ้คำว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง สี่เหลี่ยมจัตุรัสหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มาคิดต่อว่าอะไร ด้านกว้างคือด้านไหน ด้านยาวคือด้านไหน ถูกต้องไหม ถ้าหนูยังแยกไม่ออก คุณครูก็แนะนำว่าให้ดูโจทย์ว่าตัวเลขตัวไหนอะที่มันเยอะที่สุด เขาก็จะให้ค่ามา 2 อันใช่ไหม เหมือนข้อนี้ก็คือ 28 กับ 40 ใช่ไหมคะ อันที่เยอะคือ 40 ใช่ไหม ให้ 40 ไปอยู่ที่ยาวนะ แล้วก็ให้กว้างเป็น 28 ทีนี้ให้นักเรียนวาดรูปออกมาก่อน เพื่อจะได้ทำความเข้าใจได้ง่าย สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ ถูกต้องไหมคะ แล้วครูก็บอกไปเมื่อกี้นี้ว่าด้านที่ตัวเลขมันเยอะให้มันเป็นด้านยาว ด้านยาวก็จะอยู่ทางนี้ เพราะฉะนั้นอีกด้านที่เหลืออยู่ก็คืออะไรคะ ด้านกว้าง ทีนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยคืออะไร สี่เหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากัน 2 คู่ หมายความว่าด้านกว้างเนี่ยยาวเท่ากันกับด้านยาว ยาวเท่ากัน ใช่ปะ แต่ถ้าเป็นจัตุรัสเนี่ยด้านทุกด้านทั้ง 4 ด้านเนี่ยจะยาวเท่ากัน ใช่ไหม นี่คือความแตกต่างของผืนผ้ากับจัตุรัสนะ ทีนี้กลับมาต่อที่โจทย์เรา ตอนนี้ได้รูปแล้ว รู้แล้วว่าด้านไหนยาวเท่าไหร่ ทีนี้เขาก็บอกว่าอะไรคะ ต้องการ ทำกำแพงล้อมที่ดิน 3 ด้านอ้าว เรามี4ด้านใช่ไหมเรามี4ด้านนะแต่เขาจะเอา3ด้านทำไมคะโดยเว้นด้านกว้างไว้เมื่อกี้บอกว่าด้านไหนคือด้านกว้าง เมื่อกี้บอกว่าด้านไหนคือด้านกว้าง นี่คือด้านกว้างใช่ไหม นี่คือด้านยาวถูกเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาต้องการเว้นด้านกว้างไว้1ด้าน รูปก็จะออกมาเป็นแบบนี้ รูปออกมาเป็นแบบนี้นะ ใช่ไหม ไม่เอากว้างด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะเป็น28คุณครูเขียนผิดสิ คุณครูก็จะได้เป็นอะไร40 28แล้วก็40ถูกต้องไหมรั้วก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะถามต่อ และปักเสาที่มุมทั้ง4ปักเสาที่มุมทั้ง4แน่นอน สี่เหลี่ยมมันมี4มุมอะ นี่ ได้อย่างปักเสาที่มุมทั้ง4ปักเสาที่มุมทั้ง4แล้วก็ทำไมต่อ ให้เสาแต่ละต้นห่างเท่าเท่ากัน ใช่ไหมห่างเท่าเท่ากันลุงใจต้องปักเสาให้ห่างกันมากที่สุด กี่เมตรและใช้เสาทั้งหมด กี่ต้น เอานะ จะเป็นหรม หรือจะเป็นครนดี เรายังปักเสาไม่เสร็จนะเรียนเราปักเสาที่มุมทั้ง4ถูกต้องแล้วแต่ในระหว่างเนี้ย เนี่ย เราจะต้องปักมันลงไปอีกซึ่งเขาบอกว่าให้มันห่างเท่าๆกัน อยากรู้ว่ามันจะห่าง กี่เมตร ห่างกันมากที่สุดกี่เมตรแล้วใช้เสากี่ต้น ตอบตัวเองได้ยังว่าเป็นหรมหรือเป็นครน ตอบตัวเองได้ยัง เป็นหรมค่ะ เรามาหาหรมของความยาวทั้งหมดทั้ง3ด้านก่อน ของความยาวก็มี28กับ40ใช่ไหม คุณครูหารสั้นเลยนะ อะไร28กับ40อะไรเริ่มขึ้นได้มา2 4 7ขอ2นะ 2อะไรได้28คิดเลขก่อน2อะไรได้28 14 2อะไรได้40 20ทีนี้เหลือ14กับ20อะไรได้ที่หารได้ทั้ง14และ20 2มาอีกแล้ว ใช่ไหม7มาได้ไหมไม่ได้เพราะว่า7ทำไมคะ7ได้แค่14แต่7ไม่ได้20เพราะนั้นยังคงใช้2ต่อไป2 7 14 2 10เป็น20ถูกปะ ใช่ไหม ทำต่อไหม ไม่ทำ เพราะอะไร7เป็นจำนวนเฉพาะแล้วแต่10ไม่เป็นและหรม.บอกว่าเวลาจะหาแม่สูคูณมาหารเนี่ยต้องหารได้ทั้งหมด ทั้งหมดคือทั้ง7และทั้ง10ถูกเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะจบเพราะฉะนั้นหรม.ของความยาวด้าน คุณครูใส่ด้านเข้าไปด้วย ความยาวด้านก็คืออะไรคะ2คูณ2หรือ4นั่นเอง ตอนนี้ได้4แล้วนะ แสดงว่าไอ้แต่ละด้านเนี่ย มันต้องห่างเสาที่ปักลงไปเนี่ยมันจะต้องห่างกัน4เมตร เพิ่มคุณครูเขียนต่อ แสดงว่า เสา แต่ละต้น ห่างกัน4เมตร เขาถามว่าเขายังถามต่อนะ ใช่ปะเขายังถามต่อนะว่า4เมตรคืออะไรคือตรงนี้ลูก4เมตรให้มันห่างกัน4เมตรเห็นไหมคุณครูแค่วาดรูปคุณครูก็เห็นแล้วว่ามันไม่เท่ากันใช่ป่ะแต่พอเราหารออกมาปุ๊บเนี่ยเราหาแล้วว่าที่ห่างได้มากที่สุดที่จะทำได้คือ4เมตรเพราะฉะนั้นเวลาช่างเขาทำเขาจะทำไงคะเขาก็จะเอาสายเมตรตลับเมตรใช่ไหมไปขึงแล้วก็ดูว่าทุกๆ4อยู่ตรงไหนใช่ป่ะก็จะเป็น4เมตร4เมตร4เมตรห่างกันไปเรื่อยๆคำถามสุดท้ายก็คืออะไร จะ ต้องใช้เสา กี่ต้น จะต้องใช้เสากี่ต้น นะได้4เมตรละ แสดงว่า ต่อ โอ้คุณครูเพิ่งเห็นว่าคุณครูเขียนตัวเล็กจังเลย ต่อไป ช่างมัน แสดงว่าอีกแล้ว แสดงว่า กำแพง3ด้านเนี่ย กำแพง3ด้านจะใช้เสา กี่ต้น จะต้องคิดยังไงอะคะกำแพง3ด้านจะต้องใช้เสากี่ต้น ก็ต้องมาคิดก่อนใช่ไหมว่า และไอ้กำแพง3ด้านเนี่ยเรารวมความยาวมันเข้าไปด้วยกันแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นต้องหาก่อน หา ความยาว ทั้ง3ด้าน ของ กำแพง เอาอะไรมาบวกกันบ้างความยาวทั้ง3ด้านของกำแพง โจทย์บอกว่าอะไรบ้างนะ ที่เราตกลงกันไว้แล้วตกลงเนี่ยรูปเนี้ยเราตกลงกันเอาไว้ เพราะฉะนั้นก็จะมีอะไรบ้างคะ40บวก28บวก40เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ไม่บอก บอกแต่เป็นเมตร คุณครูไม่บอกว่ามันเป็นรวมกันแล้วมันเป็นเท่าไหร่ ทีนี้ พอรู้แล้ว ว่า หา กำแพง3ด้านเนี่ยใช้เสากี่ต้นเมื่อกี้ต้นหนึ่งห่างกันกี่เมตรห่างกัน4เมตรใช่ไหม เพราะฉะนั้น คุณครูขอลบบรรทัดนี้ทิ้งไปเลยก็ได้แล้วกันนะเพื่อกันหนู มาสับสนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะไปเขียนใหม่ เพราะฉะนั้น คุณครูเขียนอันนี้ให้ก่อนจะได้ไม่งง และ ปัก เสา แต่ละ ต้น ห่างกัน4เมตร ดังนั้น กำแพง ทั้ง3ด้าน ใช้เสา ทั้งหมด ทำยังไงดีถึงจะรู้ว่า ไอ้การที่มีความยาวอยู่1เส้นเนี่ยแล้วก็เอาไปซอยออกทีละ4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 เนี่ย มันเป็นวิธีอะไร ฮะ เข้าใจที่ครูพูดไหม การที่มีความยาวอยู่ทั้งหมด A เมตร แล้วก็บอกว่าจะซอยมันออกทีละ4ทีละ4ทีละ4 A กับ B เนี่ย ควรจะทำวิธีอะไรกันถึงจะรู้ว่าได้กี่ต้น ฝากไว้นะคะ คุณครูไม่บอก คุณครูทิ้งไว้แค่นี้นะ ข้อ 4 ไปค่ะ ข้อ 5 จ้า หาให้เจอเอาเองนะ เพราะฉะนั้นคุณครูไม่เฉลยนะ คุณครูทิ้งเอาไว้แค่นี้นะ มาดูข้อ 5 ค่ะ เพนต้องจัดเครื่องเขียนเป็นชุด ซึ่งประกอบด้วยปากกาหมึกสีแดง ปากกาหมึกสีน้ำเงินนะมีแดงมีน้ำเงินใช่ไหม แล้วก็ปากกาลบความผิดอย่างละ 1 ด้าม ทีนี้ปากกาแดงเนี่ย1แพ็คมัน 50 ปากกาน้ำเงินเนี่ย1แพ็ค12 และปากกาลบความผิดเนี่ย1แพ็ค6 อันนี้คือชีวิตจริงเลยลูกเวลาไปซื้อเขาขายไม่เท่ากัน เราก็ได้มาแบบนี้ ทีนี้เราต้องทำไมคะ ต้องซื้อปากกาทั้ง 3 ชนิดอย่างน้อยที่สุดอย่างละกี่แพ็คถึงจะได้เป็น 1 ชุด 1 ชุด 1 ชุด ใช่ป่ะ และน้อยอย่างน้อยที่สุดอย่างละกี่แพ็ค แล้วไอ้อย่างน้อยที่ได้มานั้นน่ะ มันจัดแล้วจะได้กี่ชุด หรมหรือครน ถามแค่นี้ก่อน มี topic มาให้เลยเนี่ยคำยอดฮิตมาก เป็นครนเพราะนั้นเริ่มทำโดยการที่ทำไมก่อนคะ หาครนของจำนวนด้ามปากกาในแต่ละแพ็ค เพื่อที่จะได้ทำไมคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าหนูจะต้องซื้อทั้งหมดอย่างละกี่ด้าม เพื่อให้มันมาครบมาเจอกันอ่ะหาครนของจำนวนปากกาในแพ็คเนาะก็จะมีอะไรบ้างคะ10 50 12 แล้วก็ 6 ใช่ไหม หันสั้นหรือจะทำหรือจะแยกตัวประกอบดีแยกตัวประกอบบ้าง ดูจากใบงานแล้ว <laughs> 50 12 แล้วก็ 6 มา 50 นี้ได้มาจากอะไรบ้าง 2 คูณ 5 คูณ 5 2 5 เป็น 10 5 5 เป็น เอ้ย 10 คูณ 5 เป็น 50 อ่ะ 12 ได้มาจากอะไรบ้าง 2 คูณ 2 คูณ 3 2 2 4 4 3 12 แล้วก็ 6 ก็ได้มาจาก 2 คูณ 3 อ่ะ ทีนี้มาหา ตัวที่ซ้ำ คอรนอใช่ไหมเราตกลงกันเอาไว้ว่าอะไรคะตัวที่ซ้ำกันทั้ง3หรือตัวที่ซ้ำกัน2ใน3แล้วก็ เอาเศษที่เหลืออยู่ด้วย ถูกปะ อันนี้คือ2ใน3ทีนี้ เศษที่เหลืออยู่คือ นี่คือเศษนี่คือเศษแล้วก็นี่คือเศษ5กับ5เนี่ยเราจะไม่รวมกันนะ เพราะฉะนั้นมา เพราะฉะนั้น คอรนอของ50 12แล้วก็6คือ2คูณ2เป็นเศษแล้วก็3แล้วก็คูณ5ที่ เป็นเศษไม่มีคู่ ได้เท่าไหร่ ได้จำนวนด้าม ได้จำนวนด้ามทั้งหมดมาแล้ว นั่นหมายความว่าอะไรคะนั่นหมายความว่า จำนวนด้ามของปากกาแดงต้องซื้อเท่านี้ด้ามปากกาน้ำเงินก็ต้องซื้อให้ได้เท่านี้ด้ามปากกาลบคำผิดก็ต้องซื้อให้ไว้เท่านี้ด้ามคุณครูไม่เฉลยอ่ะคุณครูใส่ไว้มันเป็น A นักเรียนได้คำตอบเท่าไหร่ไม่ต้องเขียน A มาให้ครูนะนักเรียนได้เท่าไหร่ก็เขียนไป นักเรียนได้25ด้ามก็เขียน25ด้ามนักเรียนได้600ด้ามก็เขียน600ด้ามแต่คุณครูไม่เขียน ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องซื้อปากกาให้ได้เท่ากับ A ด้ามที่คิดมาแล้ว อ้าวหลังจากนั้นต้องทำอะไรต่อเขาบอกว่ามันเป็นแพ็คใช่ไหมล่ะจะต้องซื้ออย่างละกี่แพ็ค ทีนี้วิธีการจัดให้ได้อย่างละกี่แพ็ค นักเรียนต้องเอา A เป็นตัวตั้ง ปากกาแดง ก็จะได้ A แล้วก็หารกับ50ทำไม เพราะปากกาแดง1แพ็คมี50ด้าม เพราะฉะนั้นปากกาน้ำเงิน ก็ต้องเป็น A หารด้วยเท่าไหร่คะ ก็ต้องเป็น A หารด้วย12ด้าม เพราะฉะนั้นปากกาลบคำผิดล่ะ ปากกาลบคำผิด ปากกาลบ คำผิด ก็ต้องเป็นคำตอบที่นักเรียนหาเอาไว้ A เนี่ยเปลี่ยน A เป็นตัวเลขของตัวเองนะคุณครูแค่ไม่เฉลยเท่านั้นเอง ไปหารกับเท่าไหร่กับ6เพราะฉะนั้นนี่จะได้จำนวนของแพ็ค ใช่ไหม เมื่อได้จำนวนของแพ็คออกมาแล้ว ก็จะรู้แล้วว่าปากกาแดงเนี่ยหนูต้องซื้อ 20 แพ็ค อันนี้คุณครูคิดตัวเลขขึ้นมาเฉยๆลอยๆนะ ปากกาน้ำเงินซื้อ 35 แพ็ค ปากกาลบคำผิดซื้อ 10 แพ็ค อะไรอย่างเงี้ย หนูก็จะได้คำตอบของมันออกมา ซึ่งหนูคิดเลขเท่าไหร่เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ตามที่คุณครูพูดนะ ทีนี้คำถามสุดท้ายไม่จบอีก จัดได้กี่ชุด จัดได้กี่ชุด เมื่อได้คำตอบตรงนี้ออกมา นักเรียนก็จะต้องมาดูว่า เมื่อนักเรียนได้ปากกานู่นนี่นั่น อะไรที่น้อยที่สุดคะ อะไรที่น้อยที่สุด ไม่มีอะไรที่ได้น้อยที่สุด มีปากกาแดงล่ะ ได้น้อยที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าจำนวนปากกาของปากกาแดงใน1แพ็คเนี่ย มันเยอะที่สุดถูกไหม เมื่อเราได้จำนวนแพ็คออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตอบตัวเองได้นะ สุดท้ายเราต้องตอบคำถามสุดท้ายด้วยว่า เราได้กี่แพ็ค อ่ะ สิ่งที่ต้องตอบ คุณครูเขียนไว้ให้ตรงนี้ กลับไปย้อนมองหาเอาเองนะ ว่าเราต้องตอบเป็นอะไร เพนจะต้องซื้อ ปากกา หมึก สีแดง กี่แพ็ค ปากกา หมึก น้ำเงิน กี่แพ็ค แล้วก็ปากกา ลบคำผิด กี่แพ็ค คำถามถัดไปก็คือ เพนจัดชุด ได้ทั้งหมด กี่ชุด กลับไปย้อนคิดดู ตกลงได้กี่ชุด เอ๊ะทำไปหรือยัง เอ๊ะหาคำตอบไปหรือยัง กี่ชุดนะ เอ๊ะหาไปหรือยังว่ากี่แพ็คนะ ข้อนี้ เจอกันในข้อสอบนะคะ ข้อสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ข้อ 6 เมย์ต้องการทำกล่องของขวัญที่มีลักษณะเป็นลูกบาศก์ ลูกบาศก์ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดทุกๆด้านเนาะ ประกอบกันขึ้นมาเป็นรูปทรง นักเรียนนึกถึงลูกบาศก์ไม่ออกให้นักเรียนนึกถึงกล่องใส่ขนมเค้กก็ได้ หรือ กล่องใส่กระดาษทิชชู่ที่วางอยู่บนโต๊ะกินข้าว อ๋ออันนั้นมันจะเป็นผืนผ้าใช่ไหม อ่ะคิดถึงกล่องใส่ขนมเค้กอันนั้นอะส่วนใหญ่จะเป็นลูกบาศก์นะคะ โดยที่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยกว้าง50ยาว90สูง60เขาทำไมนะ ทำกล่องของขวัญเป็นลูกบาศก์ ที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดเพื่อใส่เข้าไปในลัง ที่เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก อ่ะแยกก่อนนะไอ้ลูกบาศก์เนี่ย ก็คือลูกบาศก์ต่างหาก ไอ้ลัง ที่เป็น50 90 60เนี่ยก็เป็นต่างหากนะ ก็เป็นต่างหากนะ นี่แยกกันนะ เอาอันนี้ไปใส่ในอันใหญ่ ถามว่าต้องเอาอันเล็กๆเนี่ย ได้ทั้งหมดใส่เข้าไปเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วไอ้กล่องของขวัญเนี่ย มันจะต้องมีแต่ละด้านเนี่ยยาวเท่าไหร่ อ่ะ อาจจะดูยากนิดนึงจะพาทำนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ ก็จะวนกลับไปที่เหมือนกันกับข้อ4นั่นก็คือหาหรมของมันก่อน หาหรมของ50 90 60อันแรกเอาอะไรมาหารดี50 90 60ลงตัวจังเลยแม่10เลย15 50 19 90 16 60 16 60อ่ะทำต่อไหม5 9 6 5เป็นจำนวนเฉพาะ9ไม่เป็น6ไม่เป็นแต่เรากำลังทำหรมเพราะฉะนั้นกฎของหรมก็คืออะไรคะต้องหาแม่สุคูณที่ได้ทั้งหมดเพราะนั้นไม่มีแล้ว แม่สุคูณที่หาร5ลงตัวก็จะไม่9กับไม่6ลงตัวเพราะนั้นจบแล้วเพราะนั้นหรมของข้อนี้คืออะไรคือ10ใช่ไหม ใช่ไหมคือ10นะอ่ะทีเนี้ยรู้แล้ว10เนี่ยหมายถึงอะไร10คือ ความยาว แต่ละ ด้าน ของ ลูกบาศก์ เราหาเพื่อเราจะเอาไป ทราบว่าลูกบาศก์เนี่ยจะต้องด้านละเท่าไหร่ เพื่อเอาไปใส่ลงไปในกล่องสี่เหลี่ยมมุมฉาก ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมาหาต่อคำถามสุดท้ายก็คือ จะวางซ้อนกันเนี่ย อันนี้คือคำตอบแรกนะอันนี้คือคำตอบแรกคำตอบที่1ทีนี้เราจะทำนี่ก็คือจะวางซ้อนกันเนี่ยได้ทั้งหมด กี่กล่อง มาดูคำตอบที่2คิดยังไงอ่ะฮะ บรรจุลงไปเนี่ยนะคะ จะ วางกล่อง ซ้อนกัน มีทั้งหมด3ด้านใช่ไหม60 50 90 60เนี่ย เป็น ความสูง50เป็น ความกว้าง ความกว้างเนี่ยเป็นแต่ละชั้น90เนี่ยจะเป็น แต่ละ แถว ทีนี้ เอา10มาค่ะ เอา10มาหารเลย เอา10มาหารเพราะว่าลูกบาศก์เนี่ย ทุกด้านของมันคือ10หมด เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบของมันออกมาแล้วนะ ซึ่งครูไม่บอกนะ อันนี้เป็นชั้น อันนี้เป็นแถว อันนี้เป็นกล่อง ทำไปแล้วได้อะไรขึ้นมา มาถึงบรรทัดนี้นะ แสดงว่า บรรจุกล่อง ของขวัญ ได้ A B C เอามันมาคูณกันจ้ะ จะได้จำนวนกล่อง จะได้จำนวนกล่องค่ะ จะได้จำนวนกล่องนะ เมย์ต้องทำกล่องของขวัญน่ะให้ได้แต่ละด้านยาว10เซนและก็จะต้องทำทั้งหมด กี่กล่อง ตรงนี้เป็น เรื่องที่หนูจะต้องเป็นคนตอบเอง นะคะ ก็รูปของข้อนี้ก็จะได้ประมาณเหมือนรูปแรกที่คุณครูวาดไว้รูปของ กล่อง มุมฉากใช่ไหม ใช่ไหม ซึ่ง บอกว่าก็จะเอาลูกบาศก์ ไปใส่ ซ้อนกัน ใช่ปะมันก็จะลักษณะเป็นแบบเนี้ยคือมันซ้อนกันอยู่ในกล่องเนี้ย เหมือนเวลาเราใส่ของเข้าไป โหรูปของคุณครูนี่จินตนาการไม่เกิดเลยจริงๆ โอเค นะคะ เจอกันในคลิปสุดท้ายคลิปหน้านะของข้อ 7 8 แล้วก็ 9